เหตุที่ทำให้ได้ทรงพระนามว่าตถาคตสี่ ภิกษุทั้งหลาย โลกในที่นี้คือทุกข์ เป็นสภาพที่ตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคตจึงเป็นผู้ถอนตนจากโลกได้แล้ว เหตุให้เกิดโลก เป็นสภาพที่ตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคตจึงละเหตุให้เกิดโลกได้แล้ว ความดับไม่เหลือของโลก เป็นสภาพที่ตถาคตรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคตจึงทำให้แจ้งความดับไม่เหลือของโลกได้แล้ว ทางให้ถึงความดับไม่เหลือของโลก เป็นสิ่งที่ตถาคตรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคตจึงทำให้เกิดมีขึ้นได้แล้ว ซึ่งทางให้ถึงความดับไม่เหลือของโลกนั้น ภิกษุทั้งหลาย อายตนะอันใดที่พวกมนุษย์โลก พร้อมทั้งเทวโลก มาร พรหม ที่หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ได้เห็น ได้ฟัง ได้ดม ได้ริม ได้สัมผัส ได้รู้แจ้ง ได้บรรลุ ได้แสวงหา ได้เที่ยวผูกพัน ติดตามโดยใจ อายตนะนั้นตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วทั้งสิ้น เพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต ภิกษุทั้งหลาย ในราตรีใด ตถาคตได้ตรัสรู้ และในราตรีใด ตถาคตปรินิพพานในระหว่างนั้น ตถาคตได้กล่าวสอน พร่ำสอน แสดงออกซึ่งคำใด คำนั้นทั้งหมดย่อมมีโดยประการเดียวกันทั้งสิ้น ไม่แปลกกันโดยประการอื่น เพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตกล่าวอย่างใด ทำอย่างนั้น ทำอย่างใดกล่าวอย่างนั้น เพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต ภิกษุทั้งหลาย ในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มาร พรหม ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ตถาคตเป็นผู้เป็นยิ่ง ไม่มีใครครอบงำ เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดโดยธรรมแต่ผู้เดียว เพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต เหตุที่ทำให้ทรงพระนามว่าตถาคต เพราะทรงเป็นกาลวาที ภูตวาที จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอดีต ถ้าไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องนั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอดีต ถ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องนั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอดีต ถ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ เรื่องประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมเป็นผู้รู้กาลอันสมควรในเรื่องนั้น เพื่อพยากรณ์ปัญหานั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอนาคต ถ้าไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องนั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอนาคต ถ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องนั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอนาคต ถ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ เรื่องประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมเป็นผู้รู้กาลอันสมควรในเรื่องนั้น เพื่อพยากรณ์ปัญหานั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในปัจจุบัน ถ้าไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องนั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในปัจจุบัน ถ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องนั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในปัจจุบัน ถ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ เรื่องประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมเป็นผู้รู้กาลอันสมควรในเรื่องนั้น เพื่อพยากรณ์ปัญหานั้น จุนทะ ด้วยเหตุดังนี้แล ตถาคตจึงเป็นกาลวาที สัจวาที ภูตวาที อัตถวาที ธรรมวาที วิญญวาที ในธรรมทั้งหมดที่เป็นอดีต อนาคต ปัจจุบัน เพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต หมายเหตุขอให้ดูหัวข้อเรื่องว่าเหตุที่ทำให้ได้พระนามว่าตถาคต ที่หน้า 198 และเรื่องที่ไม่ทรงพยากรณ์จนถึงเรื่องที่ทรงพยากรณ์หน้า 297 ถึง 303 แห่งหนังสือเล่มนี้ประกอบกับเรื่องนี้ด้วยผู้รวบรวม ไวยพจน์แห่งคำว่าตถาคต วาเสฏฐะก็ศรัทธาของผู้ใดแล ตั้งมั่นในตถาคต ฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคง อันสมณะหรือพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกก็ตาม ไม่ชักนำไปทางอื่นได้ ผู้นั้นควรจะกล่าวได้อย่างนี้ว่า เราเป็นบุตร เป็นโอรส เกิดจากปากของพระผู้มีพระภาค เกิดโดยธรรม อันธรรมเนรมิต เป็นทายาทแห่งธรรม ดังนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคำว่าธรรมกายบ้าง พรหมกายบ้าง ธรรมพูดบ้าง พรหมพูดบ้าง นี้เป็นคำสำหรับเรียกแทนชื่อตถาคตแล อีกสูตรหนึ่ง ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย คำว่าสมณะ เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่าพราหมณ์ เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่าเวทคู เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่าภิกษโก เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่า นิมมโล เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่า วิมาโล เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่าญาณี เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่า วิมุตโต เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ทรงปฏิญญาเป็นอภิสัมพุทธะ เมื่อทรงคล่องแคล่วในอนุปุพพวิหารสมาบัติ อานนท์ตลอดกาลเพียงใด ที่เรายังไม่อาจเข้าออกอย่างคล่องแคล่ว ซึ่งอนุปุพพวิหารสมาบัติ9ทั้งโดยอนุโลมและปฏิโลมแล้ว ตลอดกาลเพียงนั้น เรายังไม่ปฏิญญาว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ อานนท์ ก็แต่ว่าในการใดแล เราได้เข้า ได้ออก อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งอนุบุพพวิหารสมาบัติ9 ทั้งโดยอนุโลมและปฏิโลมแล้ว ในกาลนั้นเราจึงปฏิญญาว่าเป็นผู้ได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ อันหนึ่งปัญญาเครื่องรู้ และปัญญาเครื่องเห็น ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า ความหลุดพ้นแห่งใจของเราไม่กลับกำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่มิได้มีอีกต่อไป ดังนี้ ทรงปฏิญญาเป็นอภิสัมพุทธะ เมื่อทรงทราบปัจจุปาทาขันธ์โดยปริวัติสี่ ภิกษุทั้งหลาย อุปาทานขันธ์มีอยู่ห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างคืออะไรเล่า ห้าอย่างคือ อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย ตลอดกาลเพียงใดที่เรายังไม่รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ โดยปริวัติสี่ตามที่เป็นจริง ตลอดกาลเพียงนั้น เรายังไม่ปฏิญญาว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดา และมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดแล เรารู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ โดยปริวัติสี่ตามที่เป็นจริง เมื่อนั้นเราก็ปฏิญญาว่า เป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดา และมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย โดยปริวัติสี่นั้นเป็นอย่างไรเล่า คือเราได้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งรูป ซึ่งความเกิดแห่งรูป ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งรูป ซึ่งปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งรูป เราได้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งเวทนา ซึ่งความเกิดแห่งเวทนา ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ซึ่งปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา เราได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วซึ่งสัญญา ซึ่งความเกิดแห่งสัญญา ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสัญญา ซึ่งปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสัญญา เราได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วซึ่งสังขาร ซึ่งความเกิดแห่งสังขารซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขารซึ่งปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร เราได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วซึ่งวิญญาณซึ่งความเกิดแห่งวิญญาณซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ซึ่งปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ทรงปฏิญญาเป็นอภิสัมพุทธะ เมื่อทรงทราบอริยสัจหมดจดสิ้นเชิง ภิกษุทั้งหลายตลอดกาลเพียงไร ที่ญาณทัศนะเครื่องรู้เห็นตามเป็นจริงของเรา อันมีปริวัติสามมีอาการ12ในอริยสัจสี่ ยังไม่เป็นญาณทัศนะที่บริสุทธิ์สะอาดด้วยดี ตลอดกาลเพียงนั้นเรายังไม่ปฏิญญาว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกกับทั้งเทวโลก มารโลกพรหมโลกหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ภิกษุทั้งหลายเมื่อใด ญาณทัศนะตามเป็นจริงของเรา อันมีปริวัติสามมีอาการ12ในอริยสัจสี่ เป็นญาณทัศนะที่บริสุทธิ์สะอาดด้วยดี เมื่อนั้นเราก็ปฏิญญาว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก กับทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ในบาลีแห่งอื่นยังมีการกล่าวถึงการปฏิญญาว่าเป็นอภิสัมพุทธะเมื่อทรงทราบอินทรีย์ห้าแต่ละอย่างโดยฐานะห้าคือโดยความเกิดโดยความตั้งอยู่ไม่ได้ โดยรสอร่อยโดยโทษโดยอุบายเครื่องออก อีกแห่งหนึ่งตรัสว่าเมื่อทรงทราบโลกโดยฐานะสามคือโดยรสอร่อยของโลกโดยโทษอันต่ำทรามของโลก และโดยอุบายเครื่องออกไปจากโลกดูที่หน้า69บรรทัดที่17ไป นับจากบรรทัดเลขหน้าทั้งสองหัวข้อเรื่อง แห่งหนังสือเล่มนี้ อีกแห่งหนึ่งตรัสว่าเมื่อทรงทราบ ปัญจุปาทาขันธ์แต่ละอย่างโดยฐานะสาม คือโดยรสอร่อย โดยโทษอันต่ำทราม และโดยอุบาย เครื่องออกไป ดูที่หน้า 82 และหน้า 85 แห่งหนังสือเล่มนี้ อีกแห่งหนึ่งตรัสว่า เมื่อทรงทราบธาตุสี่แต่ละอย่างโดยฐานะสามคือ โดยรสอร่อย โดยโทษอันต่ำทราม และโดยอุบายเครื่องออกไป อีกแห่งหนึ่งตรัสว่าเมื่อทรงทราบอายตนะภายในหกแต่ละอย่าง โดยฐานะสาม คือโดยรสอร่อย โดยโทษอันต่ำทราม และโดยอุบายเครื่องออกไป อีกแห่งหนึ่งตรัสว่า เมื่อทรงทราบอายตนะภายนอกหกแต่ละอย่าง โดยฐานะสาม เช่นเดียวกับอายตนะภายในหก อีกแห่งหนึ่งตรัสว่าเมื่อทรงทราบว่ามีญาณทัศนะ ที่เป็นไป ทับซึ่งเทวดา มีปริวัติ8ดูที่หน้า 94 บรรทัดที่ 6 จากล่างแห่งหนังสือเล่มนี้ อีกแห่งหนึ่งตรัสว่าเมื่อทรงทราบอินทรีย์อายตนะภายใน หกแต่ละอย่าง โดยฐานะห้า คือโดยการเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษอันต่ำทราม อุบายเครื่องออก อีกแห่งหนึ่งตรัสว่า เมื่อทรงทราบการพ้นจากเมถุนสัญโยคะ ดูที่หน้า 172 บรรทัดที่ 4 นับจากบรรทัดเลขหน้าแห่งหนังสือเล่มนี้
หนังสือชุดธรรมโฆษพุทธประวัติจากพระโอษฐ์เล่มที่ 5 หน้าที่ 198 ถึง 205